เดี๋ยววันนี้คุณนิดจะทำสปาเกตตี้
ขโมยสูตรลับอีกแล้ว
<laughs> มาดูคุณนิดจะทำสปาเกตตี้อันนี้คืออะไรคะคุณนิด
หอมใหญ่สับค่ะ
หอมใหญ่สับ
แต่นี่สับไม่ไหวเพราะแสบตาเลยปั่นเลย
แล้วก็ต้องทำให้มันสุกอะคะ
ใช่ต้องผัดให้มันหอมนะคะ ว้าย
โหยิ่งเหลือน้อยๆอยู่
อืม
<laughs> ใส่เนยค่ะใส่เนยเข้าไปผัดด้วยมันจะหอมมาก
ใส่เนย
มะเขือเทศนี้ก็ต้องสับให้เล็กๆอะคะ
มะเขือเทศนะคะต้องลอกเปลือก เอาเปลือกออกอะค่ะลอกเปลือกออกแล้วก็เอาเม็ดออกเหลือแต่เนื้อแล้วก็สับละเอียดนะคะ
อือหือ แล้วก็เปลือกออกด้วยเอาเม็ดออกด้วย
วิธีลอกเปลือกง่ายๆก็ต้องเอาไปลวกน้ำร้อนน้ำเดือดนะคะ ลวกในน้ำเดือดแล้วเอาขึ้นมาล้างน้ำเย็นแล้วมันเปลือกมันจะร่อนง่าย
เอาเปลือกมันร่อนออกไปเองอะคะ
ไม่ก็ดึงอะค่ะแต่ว่ามันก็ง่ายกว่า
ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดด้วยกันเลย
นี่เราผัดแต่ซอสนะเพราะเส้นเราต้มแล้ว
วันนี้ทำซอสมันอย่างเดียวเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ราดบนเส้น
ไม่ได้เอาเส้นกับ
ไม่ใช่
มาผัดด้วยกัน
ค่ะ นี่คือซอสหมูสับ
ซอสหมูสับ เราจะรวนหมูสับ เอาทั้งหมดใส่ผัดรวมกันหมดเลย
เติมซอส
ซอสอะไรคะซอสมะเขือเทศอะคะ
มะเขือเทศ แล้วก็ออริกาโน่ค่ะ
ออริกาโน่
โอ้นี่สองถุงได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
นี่จะหมดแล้วต้องใส่หมด นี่คือออริกาโน่
ซอสมะเขือเทศ หอม
แต่เดี๋ยวเราต้องเติมน้ำอีกหน่อยนะคะมันข้น
มันข้นไปอะคะ
ข้น ยังไม่แดงเลย
ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง น้ำปลานี่ไม่ใส่ใช่ไหมคะ
ไม่ใส่ค่ะ
ใส่แต่เกลือน้ำตาล ซอสมะเขือเทศ แบบเป็นแผ่นๆแบบนี้ค่ะ
ทุกแผ่นเลย
มันต้องเคี่ยวมันไปเรื่อยๆอะคะ
เคี่ยวให้น้ำมันงวดนิดนึง แต่จริงๆก็ได้แล้วค่ะเนี่ย
แล้วตัวเส้นมันนะคะทำยังไงคะ
เส้นก็ ต้มธรรมดาค่ะ น้ำเดือดก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ใส่เส้นลงไปต้ม ประมาณ8 นาทีใส่เกลือ แล้วก็ใส่น้ำมันนะคะแล้วก็เนี่ยเอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำ เนี่ยแล้วเดี๋ยวก็ตักซอสอันนี้ราดอะค่ะ
เจ๋งลุกขึ้นครับ หันหน้ามาหาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนพนมมือ พูดตามเจ๋ง
อาหารกลางวันวันนี้ อาหารกลางวันวันนี คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ที่มอบอาหารกลางวันวันนี้ ที่มอบอาหารกลางวันวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ
เชิญ เก่งมาก
สปาเกตตี้6 1เส้น
วันนี้เด็กๆไม่มีข้าวกินนะคะแต่ว่าเรามีสปาเกตตี้
กินสปาเกตตี้
รสชาติเป็นยังไงบ้างล่ะ
อร่อย
อร่อยมากเลยเหรอเยี่ยมเลยเหรอพอใจ
เอาขึ้นมาแล้วหล่น
เป็นไงจูเนียร์ อร่อยเหรอครับ อร่อยก็ต้อง2 จาน โอ้โหอย่าดูแก๊งจิ๋วสิวันนี้จะกินหมดชามหรือเปล่าสู้พี่ๆได้หรือเปล่าเจ๋งหมดชามไหมครับ หมดอยู่แล้วเนอะน้องมอสหมดไหม หมด พี่ยาล่ะพี่ยากินหมดเปล่า หมดชอบเลยเหรอคะ แพนเค้กล่ะโอ้ดูดเส้นจุ๊บๆเลยเนี่ย
เจ๋งกระตูดเส้นเลย
เก่งมากเลย
แต่ทำไมคุณก็เดิน
<laughs>